แล้วถ้ามาไวล่ะคะคุณหมอ มาตอนอายุกี่ขวบถือว่ามาไวคะ
นมขึ้น ประจำเดือนมาขนขึ้นก่อนเก้าขวบพบแพทย์เลยค่ะ
<chuckles> อ๋อค่ะ
นี่คือเร็วเกินไปนะคะ Constitutional ก็คือรอได้นะคะ แต่ถ้าเป็นโรคต่างๆ
อืม
คุณหมอก็จะบอก ส่วนถ้านะคะ premature นี่ก็หมายถึงว่าเกิดเร็ว ถ้านมขึ้นเร็วก็ premature thelarche ก็คือ thelarche เนี่ยก็คือนมขึ้นเร็ว premature pubarche ก็ขนขึ้นเร็ว อันนี้ก็คือต้องพบแพทย์
ค่ะ
premature menarche ก็คือเมนมาเร็วนะคะ ก็เป็นภาษาแพทย์ที่ต้องพบแพทย์เพื่อแก้ไข ทำไมเมนมาเร็วจะต้องไปแก้ไข
อืม ๆ
ทำไมก่อนเก้าขวบต้องแก้ไขนะคะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือเด็กยังไม่พร้อมจะมีเมน การดูแลนะประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กอายุก่อนเก้าขวบ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เรื่องของ
อืม
การดูแลตนเอง สองเรื่องของจิตใจ โอ้เพื่อนล้อเนาะ ช่วงเป็นเมนก็สมาธิอะไรไม่ดีเลยนะคะ
อืม
ก็จิตใจก็จะมีปัญหานะคะ อันที่สามก็คือระวังการตั้งครรภ์
ค่ะ
ก่อนเก้าขวบประจำเดือนมาแล้วแสดงว่าไข่อาจจะตกนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังการล่วงละเมิดทางเพศและเกิดการตั้งครรภ์ขึ้น สี่ เมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนออกนะคะ จากการที่ไข่เริ่มทำงานเนี่ย ก็จะทำให้กระดูกปิด กระดูกอ่อนหรือ epiphyseal plate เนี่ยปิด ปิดก็คือจะสูงแป๊บเดียวแล้วจะเตี้ย ก็คือตอนก่อนเป็นเมนนี่จะสูงเร็วมากเลยอ่ะ
ค่ะ
สิบเซน แต่ สิบเซนนี่จาก หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่า แล้วก็พอเมนมาก็เลยไม่สูงอีกเลย ก็สูงแค่
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบ นิดๆเท่านั้นเอง ดังนั้นก็จะมีปัญหาว่าทำไม นะคะ premature menarche หรือว่า premature ต่างๆที่แสดงอาการว่าเมนจะมาแล้วนะคะ ทำไมต้องรักษาก็ตามเหตุผลที่ว่าหลายประเด็นนั่นเองนะคะ เริ่มเมื่อไหร่นมขึ้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ประมาณสองปีก็จะมีเมนแล้วนะคะ ฉะนั้นต้องรีบรักษา
อา ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็คือต้องสังเกตสังกาลูกอย่างดีเลยเนาะ โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยอาจจะใกล้ชิดกับลูกสาวมากกว่า ต้องลองสังเกตดูนะคะ เก้า ขวบมีอะไรหรือยัง อ่า มีความเป็นสาวสัญญาณอะไรหรือยัง เหมือนที่เราเล่าไป เก้า ขวบนี่ก็คือถือว่าไวอยู่เนาะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็ถือว่าช้า ต้องสังเกตสังกาดี ๆ นะคะ
รักคืออะไร